ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สอท.ห่วงพลังงานพุ่งกระทบต้นทุนอุตสาหกรรมในประเทศซ้ำเติมน้ำท่วมวัตถุดิบเสียหายรัฐบาลต้องเร่งชดเชยก่อนประชาชนได้รับผลกระทบด้วย นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เปิดเผยว่าสถานการณ์ราคาพลังงานที่มีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นในเวลานี้กระทบกับทุกอุตสาหกรรมในประเทศโดยภาครัฐจะต้องเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของต้นทุนพลังงานซึ่งถือเป็นต้นทุนที่สูงมากโดยเฉพาะกับผู้ผลิตหากไม่ได้รับการช่วยเหลือผู้บริโภคอาจได้รับผลกระทบด้วยทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆทั้งค่าน้ำค่าไฟการเดินทางซ้ำเติมจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในเวลานี้ถึงแม้ว่าภาคอุตสาหกรรมจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมน้อยกว่าภาคเกษตรแต่บางอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปมีต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้นจากความเสียหายของพืชผลผลิตทางการเกษตรและผลผลิตที่มีน้อยลงทำให้ราคาสูงขึ้นรวมถึงมีการขนส่งที่ไม่สะดวกนักส่งผลทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเพิ่มสูงขึ้นจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือทำให้กิจการยังเดินหน้าต่อไปได้และเพื่อไม่ให้ผลักภาระสู่ภาคประชาชน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ เอกชนห่วงไทยตัดสินใจเข้าเจรจา CPTPP ช้ากระทบการแข่งขันในอนาคตเล็งทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลแสดงจุดยืน นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะประธานประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือกกร.เปิดเผยว่าที่ประชุมในเดือนตุลาคมแสดงความเป็นห่วงถึงข้อสรุปการเข้าร่วมเจรจา CPTPP ของไทยที่ยังไม่มีความคืบหน้าโดยกกร.อยากให้รัฐบาลเร่งรัดการดำเนินการเกี่ยวกับการเข้าร่วมการเจรจาและหลังจากนี้จะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อนำเสนอผลการศึกษาของภาคเอกชนและเร่งรัดการพิจารณาเนื่องจากปัจจุบันทางจีนสหราชอาณาจักรและไต้หวันได้มีเจตจำนงเข้าร่วมเจรจากับ CPTPP อย่างชัดเจนแล้วและหากไทยยังล่าช้าไปกว่านี้อาจจะทำให้ต้องเจรจาตามเงื่อนไขของประเทศทั้ง3เพิ่มเติมจากเดิมที่จะต้องเจรจากับ11ประเทศที่เป็นสมาชิกในปัจจุบัน และทำให้ไทยเสียโอกาสในการแข่งขันทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเวียดนาม มาเลเซีย และสิงคโปร์ โดยก่อนหน้านี้กกร.ได้เคยทำหนังสือถึงประธานกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศหรือกนส.ถึงจุดยืนของภาคเอกชน และผลการศึกษาของภาคเอกชน เพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณาของภาครัฐไปแล้ว และกกร.อยากให้คณะกรรมการกนส.จัดประชุมเสวนาเพื่อทำความเข้าใจ ร่วมกันระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม รวมถึงนักวิชาการอิสระโดยเร็ว เพื่อแลกเปลี่ยนข้อไม่สบายใจทำให้เกิดความคืบหน้า และหาทางออกร่วมกัน เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ล้านนาตาก มอบห้องความดันบวกต้นแบบ ลดอุณหภูมิในชุด PPE ของบุคลากรทางการแพทย์
ดร.สนธยาทองอรุณศรีผู้ช่วยอธิการบดีพร้อมด้วยคณาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก มอบห้องความดันบวกต้นแบบให้แก่โรงพยาบาลสนามจังหวัดตาก โดยนางสุภัตราแจ่มตระกูลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและนายแพทย์อานนท์ทองคงหารผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดตากร่วมรับมอบตู้ความดันบวกต้นแบบเพื่อลดอุณหภูมิในชุด PPE ของบุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อโควิด -19 ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคและเพิ่มความปลอดภัยให้แก่บุคลากรทางการแพทย์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 ห้องความดันบวกต้นแบบดังกล่าวจัดสร้างโดยหลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนพงษ์คุ้มญาติอาจารย์รุ่งโรจน์คมันจาดร.ยุทธนามูลกลางและผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชามหาไม้ในการออกแบบและจัดสร้างร่วมกับศิษย์เก่าสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากคลินิกเทคโนโลยีงานวิจัยและบริการวิชาการมทร.ล้านนาตากเพื่อสร้างห้องความดันบวกต้นแบบที่มีระบบทำความเย็นเพื่อลดอุณหภูมิในชุด PPE ให้บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลสนามและมีแสง UV ฆ่าเชื้อโรคแบบอัตโนมัติภายในห้องแรงดันบวกสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ให้ปฏิบัติงานได้ดียิ่งขึ้นและใช้เป็นต้นแบบเพื่อให้บริการความรู้ในการสร้างห้องความดันบวกต่อไป ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ปริมาณระดับน้ำบริเวณท่าน้ำนนท์ยังสูง เจ้าหน้าที่เตรียมแผนรับมือ พร้อมเสริมกระสอบทรายทันทีหากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น สถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ยังคงมีน้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าท่วม บริเวณท่าน้ำนนท์ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการจัดเตรียมกระสอบทรายเพื่อเตรียมความพร้อม รับมือระดับน้ำขึ้นสูงสุดของแต่ละวัน ซึ่งหากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นก็พร้อมที่จะใช้กระสอบทรายเพิ่มความสูงแนวกั้นขณะที่การสัญจรของประชาชนโดยเรือโดยสารยังสามารถใช้บริการได้ตามปกติ การใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนไม่ได้ตื่นตระหนกและมั่นใจกับการรับมือสถานการณ์น้ำของทางเจ้าหน้าที่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเผยประชาชนกังวลปัญหาปากท้องมากที่สุดต้องการให้รัฐบาลช่วยเรื่องพักชำระหนี้ สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเสนอผลสำรวจภาคสนามเรื่องตามดูปัญหาปากท้องประชาชนกรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศดำเนินโครงการทั้งการวิจัยเชิงปริมาณและการวิจัยเชิงคุณภาพจำนวน 1,100 ตัวอย่างระหว่างวันที่ 5-9 ตุลาคม 2564 พบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ 73 กังวลมากถึงมากที่สุดเรื่องปัญหาปากท้องค่าครองชีพหลังจากเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติร้อยละ 20.9 กังวลปานกลางร้อยละ 6.1 กังวลน้อยถึงไม่กังวลเลยเมื่อถามถึงความต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือมากที่สุดพบว่าร้อยละ 49.5 ระบุด้านค่าครองชีพของกินของใช้และสาธารณูปโภคต่างๆเช่นค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์ขณะที่ร้อยละ 48.2 ระบุด้านแหล่งเงินทุนและช่วยภาคธุรกิจในค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นค่าน้ำมันค่าขนส่งต้นทุนการผลิตและการส่งออกและร้อยละ 2.3 ระบุอื่นๆ ที่น่าพิจารณาคือจากปัญหาน้ำท่วมประชาชนต้องการให้รัฐบาลช่วยด้านต่างๆมากที่สุดได้แก่ร้อยละ 45.6 ระบุช่วยเรื่องรายได้ที่กระทบจากปัญหาน้ำท่วมร้อยละ 25.5 ระบุเรื่องที่อยู่อาศัยและพืชผลการเกษตรเสียหายร้อยละ 25.2 ระบุเรื่องอาหารและถุงยางชีพร้อยละ 3.7 ระบุอื่นๆอย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงความพอใจต่อนโยบายของรัฐบาลเรื่องแก้ปัญหาปากท้องและค่าครองชีพ3อันดับแรกพบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ 84.2% พอใจโครงการคนละครึ่ง ร้อยละ 83.6% พอใจโครงการช่วยเหลือเยียวยาทุกกลุ่มผ่านอบต.และการปกครองท้องถิ่นอื่นๆและร้อยละ 65.4% พอใจโครงการเราเที่ยวไปด้วยกันนอกจากนี้ความต้องการของประชาชนให้รัฐบาลช่วยหลังสถานการณ์โควิด -19 พบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ 94.6% ระบุการพักชำระหนี้กับสถาบันการเงินและธนาคารร้อยละ 91.3 ระบุช่วยลดค่าน้ำค่าไฟและอื่นๆไปถึงสิ้นปีร้อยละ 88.5 ระบุเว้นภาษีนิติบุคคลตามเกณฑ์เหมาะสมและร้อยละ 79.2 ระบุช่วยธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมตามลำดับ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นายกรัฐมนตรีแถลง 1 พฤศจิกายนนี้ไทยเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนครบโดส 1 ธันวาคมเปิดสถานบันเทิงต้อนรับปีใหม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แถลงการนายกรัฐมนตรีผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจในหัวข้อเรื่องเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวประเด็นสำคัญคือการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป โดยให้สบคและกระทรวงสาธารณสุขร่วมพิจารณาประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสและเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศมาจากประเทศที่กำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำโดยเมื่อเดินทางเข้าประเทศไทยทุกคนต้องแสดงตัวว่าปลอดเชื้อโควิด -19 ต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีการ RT-PCR ซึ่งตรวจก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทางและจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยหลังจากนั้นจึงสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระเช่นเดียวกับที่คนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้เบื้องต้นได้กำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวอย่างน้อย 10 ประเทศ เช่น อังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี และสหรัฐอเมริกา ตั้งเป้าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีกภายในวันที่ 1 ธันวาคม ส่วนผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำยังให้การต้อนรับเข้าประเทศไทยแต่จำเป็นต้องมีการกักตัวตามเงื่อนไขและข้อกำหนดภายในวันที่ 1 ธันวาคมจะพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสมเพื่อสนับสนุนและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวการพักผ่อนและบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่กำลังจะเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสปีใหม่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินยืนยันไฟเซอร์ไร้สารกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนวัคซีนทุกล็อตที่เข้าไทยมีกลไกตรวจสอบความปลอดภัยเข้มข้น นายแพทย์เสวตสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคยืนยันไม่เป็นความจริงกรณีโซเชียลมีเดียแชร์ข่าวทำนองวัคซีน mRNA ของไฟเซอร์มีสารกัมมันตภาพรังสีหรือสารโลหะอลูมิเนียมปนเปื้อนพร้อมย้ำส่วนประกอบของวัคซีนมีการจดแจ้งไว้อย่างชัดเจนใช้งานในประเทศตะวันตกยุโรปอเมริกาอย่างกว้างขวางวัคซีนทุกล็อตที่เข้ามาไทยมีกลไกตรวจสอบความปลอดภัยและคุณภาพตั้งแต่กายภาพมีสิ่งปลอมปนหรือไม่หากเจอส่งคืนเพื่อทำลายทิ้งทันทีส่วนประเด็นที่กล่าวอ้างว่าวัคซีนมีนาโนพาร์ติเคิลหรืออนุภาคที่เป็นอันตรายนั้นขอชี้แจงว่าวัคซีน mRNA มีการใช้ลิปิดนาโนพาร์ติเคิลซึ่งเป็นเทคโนโลยีนำตัวยาเข้าร่างกายเพื่อออกฤทธิ์รักษาบางโรคซึ่งในทางวัคซีนและยาหลายตัวที่ใช้มาก่อนหน้านี้ได้รับอนุญาตในสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปทำให้มั่นใจเรื่องความปลอดภัยว่าลิปิดนาโนพาร์ติเคิลเป็นส่วนประกอบที่มีจริงแต่ปลอดภัยมั่นใจได้มีการตรวจสอบพิสูจน์ก่อนได้รับอนุญาตส่วนกรณีผู้ฉีดวัคซีน mRNA มีอาการหนักมากกว่าผู้ที่ไม่ฉีดนั้นไม่เป็นความจริงเพราะผลการศึกษาประสิทธิภาพวัคซีนชัดเจนมากในการป้องกันการเสียชีวิตซึ่งกลุ่มที่รับวัคซีนหลอกมีการเสียชีวิตสูงขณะที่กลุ่มฉีดวัคซีนจริงเสียชีวิตน้อยกว่ามากส่วนเรื่องการฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคล รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ เมียนมาประกาศห้ามนำเข้ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลจากไทยเป็นการชั่วคราวเพื่อลดการใช้เงินตราต่างประเทศ นายทัชยาพลอภิมลเตชบุตรรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่ากรมการค้าต่างประเทศได้รับแจ้งจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงย่างกุ้งว่ากรมการค้ากระทรวงพาณิชย์เมียนมาได้ออกประกาศเรื่องระงับการอนุญาตเปิดศูนย์ขายรถยนต์ใหม่รวมทั้งระงับการออกใบอนุญาตนำเข้าและการอนุญาตนำเข้ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาโดยทางการเมียนมาให้เหตุผลว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวและกระทบต่อการส่งออกสินค้าจึงจำเป็นต้องลดการใช้เงินตราต่างประเทศจากการนำเข้าสินค้ารถยนต์เป็นการชั่วคราวทั้งนี้ประกาศเงื่อนไขการระงับสินค้ารถยนต์มีดังนี้ 1. กรณีการนำเข้ารถยนต์ที่ใช้แล้วและการนำเข้ารถยนต์ส่วนบุคคล 2. กรณีการนำเข้าจากศูนย์การขายรถยนต์และโชว์รูมรถยนต์และ 3. กรณีที่มีการนำเข้ารายบุคคลที่ออกใบอนุญาตการนำเข้ารถยนต์ไว้กับข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆที่ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นทหารและตำรวจที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติสถิติช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคม 2564 ไทยส่งออกรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไปเมียนมามูลค่า 1,991 ล้านบาทโดยเป็นการส่งออกทางชายแดนมูลค่า 1,500 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนถึง 75.35% ซึ่งมูลค่าการส่งออกรถยนต์นั่งส่วนบุคคลของไทยไปเมียนมาสูงเป็นอันดับที่ 3 ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านโดยลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีมูลค่าสูงสุดคือ 3,093 ล้านบาทขณะที่กัมพูชาเป็นอันดับที่ 2 มีมูลค่า 2,433 ล้านบาทและมาเลเซียเป็นอันดับที่ 4 มีมูลค่า 1,880.77 ล้านบาทโดยผู้ที่สนใจข้อมูลสามารถสอบถามได้ที่สายด่วน 1385 หรือทางเว็บไซต์กรมการค้าต่างประเทศ www.dft.go.th รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมราชทัณฑ์ปล่อยนักโทษออกทำงานในภาคอุตสาหกรรม สมุทรปราการโมเดล เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการทำงานหลังพ้นโทษ กลับคืนคนดีให้สังคม นายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า กรมราชทัณฑ์มีภารกิจพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังให้โอกาสผู้กระทำความผิดได้ปรับปรุงตัวเองส่งเสริมให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพถือเป็นการพัฒนาและใช้ทรัพยากรมนุษย์ให้เต็มศักยภาพสูงสุดเพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถกลับไปอยู่ร่วมกับคนในสังคมอย่างเป็นสุขและไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีกหนึ่งในโครงการเพื่อตอบสนองภารกิจดังกล่าวคือโครงการสร้างงานสร้างอาชีพฝึกทักษะการทำงานในภาคอุตสาหกรรมเรือนจำกลางสมุทรปราการหรือสมุทรปราการโมเดลซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้นำร่องเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสังคมและผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้นโดยใช้กลไกการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษคุมความประพฤติและติดกำไล EM โดยผู้ประกอบการเป็นผู้จัดหาที่พักพิงและรับเป็นผู้อุปการะดูแลตลอดการทำงานมีค่าจ้างและสวัสดิการตามกฎหมายแรงงานตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2564 ได้รับผู้ร่วมโครงการไปทำงานแล้ว 114 คนเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์เดียวกันของทุกภาคส่วนในการสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยการเป็นสังคมแห่งการให้โอกาสให้อาชีพแก่ผู้ต้องขังกรมราชทัณฑ์จึงได้จัดพิธีลงนามในบันทึกความร่วมมือ MOU กับผู้ประกอบการขึ้นผสานความร่วมมือกับกรมควบคุมประพฤติและผู้ประกอบการร่วมกันจัดพิธีปล่อยตัวผู้พ้นโทษออกไปทำงานโดยติดกำไล EM 41 คนจาก 2 บริษัทได้แก่บริษัท Retail Business Solution จำกัดหรือ RBS และบริษัทใต้ธง Machinery จำกัดรวมผู้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วทั้งสิ้น 145 คน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสคส.ชี้แจงการเอาผิดผู้ประกอบการฝ่าฝืนหลักเกณฑ์เราชนะกว่า 2,000 รายสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ได้ชี้แจงเกี่ยวกับโครงการเราชนะว่าได้มีประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้ประชาชนและผู้ประกอบการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการเราชนะมาโดยตลอดรวมถึงขอให้ประชาชนที่พบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขของโครงการสามารถแจ้งเบาะแสและส่งหลักฐานการกระทำที่ฝ่าฝืนหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขโครงการให้สสค.ทราบและได้มีประชาชนส่งเบาะแสและหลักฐานมาให้ซึ่งสสค.จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย สำหรับผู้ที่กระทำผิดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขของโครงการต่อไป ทั้งนี้โครงการเราชนะได้ระงับสิทธิถาวรผู้ประกอบการที่ฝ่าฝืนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการแล้วจำนวน 2,099 ราย และออกหนังสือประทับตราแจ้งผู้ประกอบการที่ฝ่าฝืนหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะเพื่อคืนเงินที่ได้รับโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการเปิดให้ผู้ประกอบการขออุทธรณ์ได้ภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือประทับตราดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์จึงขอให้ผู้ประกอบการชี้แจงเหตุผลพร้อมยื่นเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องต่อสสค.ภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่น ใบเสร็จรับเงินเพื่อแสดงต้นทุนสินค้าหลักฐานการจัดส่งสินค้าเอกสารแสดงสินค้าคงคลังรวมถึงภาพถ่ายสถานประกอบการเพื่อนำไปสู่กระบวนการพิจารณาของคณะทำงานและกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป สำหรับผู้ที่ประสงค์จะส่งเอกสารหรือหลักฐานหรือกรณีมีความจำเป็นต้องรวบรวมเอกสารและหลักฐานอาจขอขยายเวลาการจัดส่งโดยจัดทำคำร้องพร้อมชี้แจงเหตุผลส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนถึงสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังถนนพระรามที่ 6 สามเสนในพญาไทกรุงเทพมหานคร 10400 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดภาพแบนเนอร์นวัตกรรมกับ U2T
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดภาพแบนเนอร์ นวัตกรรม U2T โดยรองศาสตราจารย์ดร.สำเริง รักซ้อน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ในโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย หรือ U2T ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โครงการใช้ประโยชน์วัสดุเถ้าทิ้งเป็นวัสดุซีเมนต์จากอิฐบล็อกซีเมนต์ปูถนน ปูทางเท้าจัดสวน ด้วยการพัฒนาของเหลือทิ้งจากผลพลอยได้ในโรงงานอุตสาหกรรม ที่ไม่มีมูลค่า ส่งผลให้เกิดมูลค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ลดปัญหามลภาวะและปัญหาสิ่งแวดล้อม จากการกองทิ้งวัสดุเหลือทิ้งในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ลดพื้นที่การกำจัดของเสีย โดยโครงการนี้พัฒนาเถ้าแกลบเหลือทิ้งจากโรงงานน้ำมันพืช เพื่อแทนที่ปูนซีเมนต์ผลิตบล็อกซีเมนต์ สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
กระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอสบคพิจารณาวัคซีนสูตรไขว้เชื้อตายกับ mRNA และ Viral Vector กับ mRNA 14 ตุลาคมนี้ ชี้เว้นระยะห่างไม่นานภูมิคุ้มกันสูงภายใน 1 เดือน นายแพทย์เกียรติรภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าขณะนี้ประเทศไทยฉีดวัคซีนป้องกันโควิดทะลุ 60 ล้านโดสเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าสิ้นเดือนตุลาคมจะฉีดได้ 75 ล้านโดสขณะที่ทั้งปี 2564 สามารถฉีดได้ตามเป้าหมาย 100 ล้านโดสเนื่องจากปัจจุบันศักยภาพการฉีดของไทยเฉลี่ยอยู่ที่เกือบ 1 ล้านโดสต่อวันประกอบกับจำนวนวัคซีนในปัจจุบันมีสูงถึง 127-148 ล้านโดสทั้งวัคซีนจากรัฐบาลวัคซีนทางเลือกวัคซีนบริจาคและวัคซีนเลือกซื้อซึ่งที่ผ่านมาสธ.ได้พยายามทำให้ไทยมีวัคซีนที่เพียงพอส่วนการฉีดวัคซีนสูตรไขว้นั้นมีนักวิชาการอาจารย์แพทย์ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์และวัคซีนคอยประเมินทั้งนี้อนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้เสนอให้พิจารณาการฉีดวัคซีนในรูปแบบไขว้มากขึ้นจากปัจจุบันมีสูตรวัคซีนเชื้อตายกับ Viral Vector และจะมีการไขว้เพิ่มในสูตรวัคซีนเชื้อตายกับ mRNA ซึ่งที่ผ่านมามีรายงานเรื่องการศึกษาวัคซีน Viral Vector กับ mRNA มาบ้างแล้วโดยจะเสนอสบค 14 ตุลาคมนี้ส่วนปัจจัยที่ทำให้ต้องเพิ่มการไขว้สูตรวัคซีนนั้นเนื่องจากวัคซีนหลักในไทยคือ แอสตราเซเนกา ซึ่งมีการเว้นระยะห่างเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 นานถึง 12 สัปดาห์การไขว้วัคซีนจะใช้เวลาสั้นลงและเกิดภูมิต้านทานขึ้นสูงภายใน 1 เดือน รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี